ชูการ์แดดดี้ ปีเตอร์ พิสูจน์รักแท้ดูแลเมีย จอยสุจิตรา ต่อสู้โรคธาลัสซีเมีย ตำนานพระเอกสายฝอที่หล่อคงกระพันสุดๆ ปีเตอร์ทูลสตราอดีตพระเอกละครดังผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดกลับมาฮือฮาอีกครั้งหลังรับเล่นมิวสิกวิดีโอ ฟ้ารักพ่อ ขึ้นแท่นชูการ์แดดดี้ป๋าสายเปย์โดนใจทั้งสาวแท้สาวเทียม ซึ่งชีวิตจริงโรแมนติกกับแฟนสาวจอยสุจิตราแบบสุดๆ ครองชีวิตคู่กันมายาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่ 13 แถมยังดูแลซึ่งกันและกันจับมือต่อสู้โรคร้ายแบบหวานมากมายล่าสุดควงกันมาเติมความหวานเล่าเรื่องรักผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาเมื่อฝ่ายหญิงต้องเผชิญโรคธาลัสซีเมียป่วยมาแต่กำเนิด กว่าจะมีวันนี้ต้องเจอกับอุปสรรคความรักมากมาย ปีเตอร์ ตอนแรกชวนไปทานข้าว ชวนไปดูหนังไม่รู้ว่าเขาป่วยเขาต้องไปโรงพยาบาลต้องไปทุกเดือนผมไม่เข้าใจศัพท์ทางการแพทย์เขาใช้คำว่าให้เลือดไม่ได้รับผมก็งงว่าเขาไปบริจาคเลือดเหรอ ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าเขาป่วย จอยเป็นธาลัสซีเมียเป็นตั้งแต่กำเนิดต้องไปเติมเลือดที่โรงพยาบาลตลอด คือเลือดจะหมดไปเองระยะเวลา1 เดือนเราใช้ชีวิตประจำวันยังไงเลือดจะหมดไปเรื่อยๆเหมือนรถยนต์ที่น้ำมันหมดก็ต้องไปเติมน้ำมันไปทุกเดือนที่หมอนัดแล้วก็ต้องมียาประจำที่กินทุกวัน แล้วสำหรับคู่เราดูแลกันยังไงบ้าง ปีเตอร์ ตอนที่ได้ยินก็ตกใจเราโชคดีที่เกิดมาตลอดชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่ได้เจออะไรแบบนี้ตอนที่เขาเล่าให้ฟังตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ก็ให้เขาเขียนให้อ่านหน่อยเดี๋ยวผมจะไป Google เองจะให้เข้าใจเป็นภาษาตัวเอง พอเข้าไปอ่านตกใจมากว่ามันเป็นโรคที่ร้ายแรงมาก มันเป็นโรคทางพันธุกรรมไม่สามารถเลือกได้เกิดมาก็เป็น ตอนนั้นคิดว่าเกิดมาเพิ่งเจอคนที่รักที่ชอบแต่ว่าเขาเป็นโรคนี้พูดตรงๆก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับคนคนนี้แต่ก็ไปคิดมาเขาน่ารักมาก คิดว่าถ้าให้เขาเข้ามาในช่วงชีวิตสั้นแล้วออกไปมันไม่ work เขาเป็นคนน่ารักขนาดเจอสถานการณ์เลวร้ายแบบนี้เขายังมีรอยยิ้มไม่ได้เศร้าร้องไห้หรือบ่นกับชีวิตเขาเจออุปสรรคแบบนี้แต่ว่าเขายังมีมุมมองที่ดีมันก็เหมือนกับว่าเราได้แรงบันดาลใจได้สิ่งที่ดีกลับมาด้วยก็ลองดูกันต่อไปจนได้ของดีกลับมาด้วย ปรากฏว่าเข้ากันได้ดีจนมีวันนี้ คุณปีเตอร์ดูแลจอยดีแค่ไหน จอยดูแลดีมากๆอย่างที่บอกเป็นความรักที่ดีมาก โชคดีที่สุดในชีวิต วางเป้าหมายในชีวิตคู่ไว้ยังไงบ้าง ปีเตอร์ คือวางเป้าหมายไว้ว่าให้เราสองคนมีความรู้สึกดีให้แก่กันและกันให้มีสุขภาพดียาวนานแล้วใช้เวลาที่มีให้กันอย่างสนุกสนานไม่เครียดไม่มีอุปสรรคหนักเข้ามาชีวิตอาจจะส่งอะไรหนักๆเข้ามาแต่ว่าเราควบคุมความรู้สึกมันได้ ก็เลยคิดว่ามีความสุขดีๆให้กัน